สิบคำศัพท์อังกฤษ ทิศ
Direction. North. North.
ทิศเหนือ
East. East.
ทิศตะวันออก
West. West.
ทิศตะวันตก
South. South.
ทิศใต้
Northeast. Northeast.
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
Southeast. Southeast.
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
Northwest. Northwest.
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Southwest. Southwest.
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
Forward. Forward.
ด้านหน้า
Backward. Backward.
ด้านหลัง
Ahead. Ahead.
ข้างหน้า วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ ท่องทุกวัน เก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน